เควิน ดีรมรัมแบ็กซ้ายทีมชาติไทย กล่าวถึงมาซาทาดะ อิชิอิถึงการรับตำแหน่งกุนซือ ช้างศึก วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักฟุตบอลและสตาฟโค้ชทีมชาติไทย เดินทางถึงประเทศไทยแล้ว หลังเสร็จภารกิจฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนัดที่ สอง ด้วยการชนะสิงคโปร์ สามถึงหนึ่ง เก็บชัย ชนะนัดแรกได้สำเร็จ รั้งอันดับ สอง ของกลุ่ม สี่ ตั้งแต่เมื่อวันที่ผ่านมา และได้มีการปลดมาโนโพลกิงออกจากตำแหน่งกุนซือพร้อมแต่งตั้ง มาซาทาดะ อิชิอินั่งตำแหน่งแทน เควิน ดีรมรัมแบ็กซ้ายทีมชาติไทย กล่าวกับไทย รัฐสปอร์ตว่า เกมแรกเป็นเกมที่น่าผิดหวังแต่เกมที่สองเราเก็บสามแต้มได้ฟอร์มของเราดีขึ้น และหวังจะเอาชนะให้ได้ในทุกๆเกมที่เหลือ ผมเสียใจที่มาโนโพลกิงออกจากตำแหน่งไป เขาคือโค้ชที่ดีผมมักจะเสียใจทุกครั้งที่เห็นโมเมนต์ในลักษณะนี้ ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงมาซาทาดะ อิชิอิที่เข้ามาทำทีมชาติไทย แทนมาโนเควินกล่าวว่า ผมไม่รู้จักสไตล์การทำทีมของอิชิอิมากนัก แต่เขาคือโค้ชที่ได้สามแชมป์ในหนึ่งซีซั่น ผมคิดว่าเขาคือกุนซือที่ดี ผมหวังอย่างนั้น ทั้งนี้นัดต่อไปทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่น ในเกมอุ่นเครื่องก่อนเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย